สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับเกษตรอีดีวิธีพ่อเพียงนะครับ หลังจากเลิกงานฮากจิมะ เพาะนะครับมะชำ ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยผักหอมเปรย์นะครับเนาะ ภาษาอีสานเอิ่นผัก หอมเปรย์นะครับเนาะใบหอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยนะครับ ที่เราซื้อมาแล้วก็เราตัดใบไปใส่แกงใส่ต้มนะครับ แล้วเราก็ มันมีรากครับลำต้นกับติดรากที่ยังเหลืออยู่เราก็มา ลงชำลงปลูกต่อได้ครับ แป๊บเดียวนะครับเพิ่นก็สิออกรากงอกนะครับเพราะมันมีกระบะเนาะใส่ ดินที่ผสมแล้วครับ ก็ตัดแต่งรากจักหน่อยเนาะอันใดมันรากยาวเนาะเนี่ยมันยาวแนวนี้ครับ ใส่ก้านตัดครับมีกรรไกรก็ตัดครับมีคัตเตอร์ก็ตัดออกได้ครับวางกับเขียงนี่แหละก็ ตั้งครับตัดออก เพิ่นก็สิงอกใหม่เนาะ แล้วเรามาปลูกครับ มีกระถางมีถุงแบบนี้ก็ได้ครับ มีถังเก่าๆก็สามารถก็มาดัดแปลงปลูกได้ครับ ปลูกแล้วก็มันก็จะออกแตกงอกงอกมาใหม่เนาะก็สามารถนะครับนำไปประกอบอาหารใหม่ได้ครับ มีประโยชน์นะครับเราบ่ต้องเอาไปถิ่มเนาะ บางคนตัดแต่ใบเอาไปปรุงแล้วก็สิเอาถิ่มเนาะแต่ว่า เราสิเอามา เพาะปลูกต่อครับ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวอย่างครับ แต่ที่เคยปลูกแล้วนะครับ นี่ครับในกระถาง นี่ครับถังเก่าถังแตกนะครับ เป็นแนวนี้เนาะมันก็สิงอกมาแนวนี้ครับ สามารถไปปรุงอาหารได้ต่อเนาะ มาครับเอามาปลูกวันนี้ เหน็บลงเลยครับ แบบนี้ ง่ายๆครับ ได้กินต่อนะครับ หากมันยาวงี้งอครับ มันหลายมือตัดออกแน่ครับเพิ่นสิได้แตกไม่ง่ายๆเนาะ ตัดแต่งให้เพิ่นแหน่ นี่ครับ เราเอิ้นว่าใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดครับ ดีกว่าเราจะเอาไปถิ่มเนาะ มันสามารถปลูกแล้วงอกได้ต่อครับ พวกสะระแหน่พวก ผักอื่นก็เอามาเสียบกิ่งได้ครับ เสียบ สามารถเสียบแล้วก็ นำไปประกอบอาหารได้ต่อเนาะ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวครับแล้วแต่เรามักเนาะ สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ ใส่แนวนี้ได้ครับบ่ต้องไปขุดปลูกลงดินเนาะ ง่ายๆครับ ปลูก เสียบให้มันเปิดเนาะ แต่งฮากจักหน่อยนะครับ
สำหรับข้อมูลน่ารู้นะครับของผักชนิดนี้นะครับ ก็คือเพิ่นมีหลายชื่อเรียกนะครับ ตามท้องถิ่นนะ แต่ที่สิเรียกกันนะครับ ทั่วไปก็เอิ้นผักชีฝรั่งนะครับ บางทีก็เอิ้นหอมเปรย์ บางหม่องก็เอิ้นผักชีใบเลื่อย ผักหอมเทศ ผักชีดอยนะครับ มะและเดาะนี่น่าจะเป็นภาษายาวีครับ แล้วก็หอมป้อมนะครับ เพิ่นก็มีหลายชื่อเนาะ สำหรับนะครับ เกล็ดน่ารู้ก็คือผักชนิดนี้นะครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศเม็กซิโกนะครับ และทวีปอเมริกาใต้นะครับ สำหรับเมืองไทยเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าไผนำมาปลูกนำเข้าเป็นคนแรกเนาะ มาเบิ่งประโยชน์นะครับ สรรพคุณของผักชีใบเลื่อยนี่เนาะ เพิ่นสิมีเบต้าแคโรทีนสูงนะครับ และวิตามินซีสูงเนาะ ใบใช้เป็นยาแก้ท้องอืดได้นะครับ แก้อาการหวัดนะครับ แก้ท้องเสีย ใช้เป็นยาถ่ายนะครับ ยาขับลมนะครับ แก้อาการหวัดด้วยนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ หรือต้านการเกิดเซลล์มะเร็งนะครับ สำหรับลำต้นเพิ่นนะครับ จะช่วยนะครับ ช่วยลดความดันโลหิตนะครับ บำรุงผิวพรรณ ช่วยทำให้ผมและเล็บแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ส่วนรากนะครับ รากช่วยขับเหงื่อ แก้ไข้นะครับ ขับปัสสาวะ และก็รักษาแผลผุพองนะครับ ก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับ ตั้งแต่รากไปถึงใบนะครับ ของผักชีใบเลื่อย ผักฮงเปนะครับ ก็เป็นข้อมูลน่ารู้ที่นำมาฝากนะครับ ที่ก็เบิ่งมาจากนะครับ Google นะครับ เสิร์ชมาเบิ่งนะครับ เอาข้อมูลมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ
เรียบร้อยครับ ง่ายๆ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับ ผักชีฝรั่ง ผักหอมเปรย์นะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับ ก็สิได้เป็นแนวในลักษณะนี้ครับ กระถาง มีถังมีคุนะครับ ใส่ได้เบิดนะครับ หลังจากนั้นก็รดน้ำครับ นี่ครับ รดน้ำให้เพิ่นชุ่มๆ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จครับ ในการชำต้นหอมเปรย์นะครับ ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ใช้วัสดุที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ แต่ผักนี่ก็บ่ได้ถิ่มครับ เอามาปลูกเพาะได้ต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมติดตามนะครับ สวัสดีครับ